Quanh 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 ไปกวัยังเดนาะบางคนสที่ทำมาพอไปกวัยังเดบางคนสที่ทำมาพอไปกวัยังเดขวอาจจะไปกวัอันน่ะอีกสไลด์ตัวนี้พี่น้องตัวนี้เนาะตัวนี้มันเป็นอ่าไปซองปอดอ่าตัวนี้มันมาซองปอดว่าันษาอันนี้มันเป็นใบอ่าใบสังกวดนะพี่น้อง เนาะเป็นเบอร์สังกวดแต่อันนี้เป็นกละลายยางเนาะเป็นสังกวดอันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเพชเก่าว่านี่ตัวนี้เป็นาคากวดเลือดบ่เนี่พี่น้องเนาะเบื้องสี่หาเบื้องตัวนี้อีกเนาะตัวนี้บ่ ไปไปล,ลุกไปหงมอลุกไปหงมอลุกได้บอเจ็บหายเจ็บหาออเอาลุกขึ้นเบิงบอเนี่ยลุกเบิกจะได้สิลุกได้ ลูกผู้เดียวกับไดตีย็ฮะเลกผู้เดียวกับได้ตีบุกปนเหมือะบ่ยักบืนยเหมืนแล้วมันเจ็บจบนี้หนึ่งมือซุกขึ้นในบ้านเบอร์นั่นโอ้ยหัแล้จังสีไปหย่างได้เนาะไปเนาะไปไปเนาะคุณ Đúng đây bộ chết tín này nè ừ. Tệ không phải nó. Ừ. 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 Đang tăng đấy ừ. <cười> <cười> น่าเอาเดรย์อะไรบ้าน,นี่นะ <c oughs> ไปอ่ะสบายดีพี่น้องสบายดีทุกผู้ทุกคนเนาะที่ติดตามแล้วก็เป็นหว่วงพอ่ออะไรก็ติดตามบุญยุทธ์อดมาคือตอนนี้บุญยก็ได้พาพ่อมาเบียงจันแล้วก็อาะสิได้พาพ่อไปกวดเนาะไปกวดก็สิไปคลินิคคนน่ะแล้วก็สิเอาเพิ่นขึ้นรถทายนี้ไปเนาะไปกวาดเนี่ยดู คลินิกอ่า lmc อยู่ทางทุ่งตูมพุ่นประสันอ่าตามเอื้อยเพิ่นแนะนำเนาะมีเอื้อยฮักคนนึงเพิ่นแนะนำว่าให้พุนโยไปเอาเพิ่นไปกวาดพุ่นมันจึงคิดว่ามันจะง่ายกว่าเนาะและะ้วก็คิดว่าจะดีกว่าฉะนั้นก็พุนโยก็สิได้พาพอ่อและะ้วก็อันนั้นเขาไปกวาดเนาะไปกวาดก็สิไปกวาดเช็คเบิ่งทุกอย่างแหละพี่น้องไปกวาดเบิ่งเช็คทุกอย่างอ่าบอกว่าคิดว่าอยากจะกวาดเสร็จครคบวงจรเลย ก็เช็คครบวงจรเลยเบิ้งข้างเพื่อนเฮ็ดย่างต่างๆที่มันสามารถเฮ็ดใดเนี่ยแล้วก็สามารถปิ้นปัวนลราใดอะไรพี่น้องเลยเนาะส่วนว่าค่าดสายใจย่างต่างๆเด็กพวกเขาก็ยังบัวันหูเะดอกก็ลองติดตามเบิ้งเนาะบุญโยกัสิค่ายไทยให้พี่น้องได้เบิ้งยาวเลยเนาะไายเบิ้งยาวเลยเป็นไรก็ติดตามไปนำกันพี่น้องเนาะ ไปหอมเลล่ะออกเดินทางแล้วลูกได้บ่นั่งตักแดดนี่เกือบสิเฮียแลวตีตีนกับโมเมก่อนนะ ทปต่างเป็นวีาีโอเมื่อวันเรษายนับาปนิกบำกันจะยกรงชีวิตปีนี้ชีวิตกัรลุงชีวิตเกี่ยกการน้ำเสียหยดงานพัฒนาอยู่ต่างของต่างแข้งต่างๆเป็นแนวใก็คงตัวชี้เดชต่างกบใจจะมีรายการอะไร ไปพี่น้องเดินทางพุดเดอรลไปทางทุ่งตุ้มพุ่นอืมร่้าไป่วงไปาาอก้าไปี่หนนี่แจคนอ้าดนอ ว่าได้ไปกวาดแล้วดีใจแล้วบ้านิ เขาค้างนี่ลงไปถ้มครัลงไปถ้ก็เจ้าก่อนมาแมนด้วบอกมันมีทางเขาอยู่ส่เดี๋ด้ ไล่เนาะคนไล่เนาะเออยังไงปีบานทึกลูกพี่เนาะฮอดแล้วฮอดแล้วเดี๋ยวสววเยวิเข่อไปถ้ำมึงอะไรหลาเย้ยเป็นยังไงวิธีการเนาะหลัง <c oughs> จากพวกเราเดินทางมากลมาฮอดเนาะมาฮอด์คลินอกแล้วตอนนี้พอ่อกะ เขาไป็นนายคนเลยเขาไป็นนายผละาคาที่อะไรแจ้งอาการอาการที่เป็นให้กับหม้อเป็นมีอาการควดข่มดันควดน้ำหนักชั่งน้ำหนักอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้วก็แบับมันนั่งอยู่นั้นเนาะเดี๋ยวมันจะติดกอยเดินเขาไปตามขั้นตอนไปสิเป็ได้ได้ก็พี่ติดตามเไปครับพี่น้องเดี๋ยวมันจะท้ายให้พี่น้องเบิ่งกันสภาพทั่วไปเนาะตัวพัที่ตังเี้ยแยกตังตังเป็น ม่อเป็นคินิกแฮปไตเออะนะ,นะเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งนมิีนิก LMC กบอได้นั่นเนาะเป็นเพื่อนเป็นลักษณะเพื่อนมาะมีห้องวัดห้องย่างปินคนกระห่ายอยู่เลยตัวนี้นี่ก็เป็นตึกบีตึกเอตัวนี้เป็นตึกบีเนาะ อันนี้เป็นตึกเอเขามานี่ก้อนมูเย่พ่อก็นั่งอยู่ในนั่งทักวัดอยู่ในเอป็นเดตติดตามไปพี่น้องบมญโอซีมารายงานและพี่น,อน้องงูเนาะเกี่ยวกับว่าคนกวัดยิ่งยังต่างๆเป็นไปได้ๆน,นะ,ะไล่คนดูมาทบีดเมื่อกี้ก็เห็นผู้เท่ทาก็าจะย่างมาเนาะมากวัด Đỏ đỏ với mà, nó mà leo áo cướp con ôi nhà nó quay nhang khoai nhang

đầy già mà đó à. lai tù lên cứ đang ná lời nâng làn pet xét xịp hả ở bướng, ở bướng khuét, ở mือ bướng khuét lào nha, chấp này ở mือ bướng, khu, ổ, bướng là chấp thương nè. อ่อนแขนแล้วคอยลงเลยคอยลงได้บาทโอ้ได้มาแล้วพี่น้องได้ยุกได้ยาฮะจับเที่ยงนี่มือจับเที่งให้ไจับดีดีบ๊อบบ๊บบบดูตรงมาก็ได้แล้ววางเ Dù đi thả, nằm ngay đây yeah. năm, tha, Được Nằm ngay con, <laughs> Mà nhộ, Mày nhúc mày bản đi bàn này

กหลังจากที่ไปดูในผ่าพอไปกวดไปอ,อเขาคลินิกเนาะไปเขาคลินิกมาแล้วก็พ่นกวดก็คือแบบโบมีอยิ่งผิดปกติล่วงไร่พี่น้องเพ่นว่าก็มีแต่ว่าอา่าตาน้ำตาลสูงแล้วก็มีตับอ่อนเพียเดยวัชันเนาะเดวัันพ่นคล่องการวินิจฉัยหรือว่าอันนั้นข้องแพทย์เพิ่นกับโบมียังไร่ นาะเพิ่นก็บบริากาเป็นยนยังได้นะโดยมีสีใข้พี่น้องเดบิ่งซส่องเนาะเปบนซ่องทีเอ่อาไปควดไปย่งมาแล้วี๋ยมสีไข่่องครับเบิ่งตัวที่พวกห่าไดมาเนี่ยเพิ่นกวดยังเดบางคนี่ว่ามาพอไปควดยังเดคนที่ทามาพอไปกวดอยังเดกวด อาจะไปกวดาดนะ็กซเรย์ตัวนี้พี่น้องไปซอ,องเบิ้งกระดูกไปซองเบื้องความผิดปกตินี่แหละหลังจากเพิ่นไปซองมาตัวนี้เป็นซองตัวกระดูกเนาะและ้วก็ตัวนี้เนาะตัวนี้มันเป็นไปซองปอดต,ตัวนี้เป็นมาซองปอดประสน ผลซองมาก็เป็นลักษณะนี้แหละตัวนี้มันฟิล์มซองมันซองตัวนี้อันนี้มันเป็นใบอ่าใบาสังกวอดนะพี่นอ้องเนาะเป็นใบสังกวอดแต่อันนี้เป็นกับ ลายยางเนาะเป็นสังกัวแต่หน,นึ่งซ่องซ้ำซีฮะหกเจ็ดแปดเก่าเปลี่ยนหงมออะ LMC เพิ่นนี่แหละนี่ตัวนี้เป็นาคากวดเลือดบ่ะนี่พี่น้องเนาะเบิงเร์นสิหาเบิง ขวดเดือดสังเกตุพี่เนองผู้ใดที่อ่านใดกับซีหูจักว่าหาค่ามี่ยังมี่ยังต่างๆ,งๆปเป็นแนวใดเดีวใดมาพี่น้องวันที่เสารเดือนสิบเอ็ดเราพันสาร์ซ้ตัวนี้อีกเนาะตัวนี้บ่ตัวนี้บ่บเป็นค่าขวดจักกดเลือดกับม่นอีกเท่านึงเนาะพี่เนาะเป็นบ่ ผู้ที่เบิงเบิงละสีผู้อ่านเป็นกับมีเนาะแต่ผู้อ่านผู้เป็นกับผูมีเออผู้อ่อานาเป็นกับมีผู้อ่านบ่เป็นกับมีเนาะเกี่ยวกับค่าต่างๆที่ที่กวัดใดจักเลือดเนาะตัวนี้นี่แหละพี่น้องหนึ่งพ่นกวดัดฮะเกิดจากซีบุญโยเบาและซองเอ็กเซลีอ่าซองไฟฟ้าเนาะได้ฟิลซองซองอันนี้แล้วก็ตัวสังกวัดก็เป็นตัวนี้นี่ แล้วมาเบิ้งวันนี้คาใส่ใจวันนี้คาใส่ใจไปประมาณสามสิบมงเลย <Okay. S 1> เตัวนี้โบเมนเถื่ออ่านี่เป็นมันกดแทงหัวใจ oh, <okay. S 1> ตัวนี้มันตัวแทงหัวใจ <Okay. S 1> ลานป่าย <c oughs> ลานเต้ ่ดี่น้องดิอันนี้เป็นค่าเสียใจนี่อันนี้รวมทมั้งหมดเป็น1ล้านอ่า1ล้านแสนสิบพันกรี๊อ่าค่าจั้งอันตุกขดก็เป็นนีดนิดละค่าอยาอยังเอี้ยงต่างอ่ะนะ อันนี้เป็นจากคลินิก LM C เ,เนาะลาวม e ดิคอ l c a r แพงรหรือบปล่แพงเนี่ยใดพี่เนอะไม่ใช่ c o m m e n ว่าไ่อยู่เด้อ์สำหรับาการปวดของพ่อนี้อันนี้เนาะเร่อ่าหลังจากที่นั่นเพิ่ขอ,ขอบุมีหละหอยู่ในนี้เนาะก็มียจ้งนี บ่หูแล้วเอาเบิ้งบ่หอนหรอกไอ้บ้างเอาบ่านำม,มาท่ามพอไปป้บ,บองจุอันนี้มันยาเนาะตัวยาที่ที่ใดบ้าน,นซะเป็นน้ำไม้เอาเป็นน้ำไม้เอาบุฟเฟ่ต์เนาะตัวนี้เป็นยาที่เฮาได้ตัวนี้เคนวางให้มีเนื้องยาง สองอยางอันนี้มันยาเบาหวานบอกพี่น้องวักวดแล้วรู้สึกว่า,วามีเบาหวานเดเนาะแล้วก็ตัวนี้มันใหญ่แย,ยงแหละเพื่อนก็นให้กินตามนี้ตัวนี้ยางที่สามแล้วก็ตัวนี้เป็นยางที่สี่แล้วก็ตัวนี้เป็นยางที่ห้า ล้วนทัมงจตัวยาสีใดห้ายางนี่แหละมันยาไม่ยังยพี่น้องมันก็สิมีสรรพคุณันไปเน,น,นาะใช่ครับพี่น้องเบิง้งคืออจงซันเดอร์สำหรับอานา คนกวาดแล้วก็ยาที่ได้เนาะอ้าเป็นังไหนพี่น้องหลังจากที่พี่น้องได้เห็นพ่นกวาดองพอเนาะกะเพิ่นการวางยาให้ก,กินคืนแนวนั้นแหละพี่น้องมีความคิดเห็นเป็นอะไรคอมเมนต์มาครับวันอยู่เด้อเด้อบนอยู่ต้องอ่าสำหรับคลิปนี้บัญอยูการทีจบเพียงเท่านี้กับขอบอกขอบใจทุกท่านทุกคนที่อ่าให้เกียรติติดตาม อ่ะปโย์ล่ะก็ให้กำลังใจพ่อโดยดีตลอดมาเนาะกะสิได้กินยาไปอะมันสิเป็นแนวใดต่อกะเบิกผู้เกลือกันแหละเนาะว่าสิมีความแข็งแร้งแนวใดแต่ว่าเดี๋ยวนี้ฮั่นกะยังเจ็บอยู่เนาะเลื้ยงเจ็บยังเจ็บอยู่เมื่อกี้นี้นอนหลับเนาะหลังจากที่ไปหุงหม้อมาแล้วก็นอนหลับนอนหลับแล้วกะเพิ่อนก็ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาก็เขาทั้งน้ำก็เลยจมกันไปอะแหละได้จมกันไปก็เอาเขา ไปห้องนำ้ำเลยค่ะมานั่งกินน้ำกินย่างเดี่ยวเเขาไปนอนอีกคือเกามาสิน,นะเนาะเข้าใจได้พี่น้องเด้อไปติดตามเบิง่งอีพีต่อไปเดี๋ยวบันยูสีนำสำเสนอเติมอีกเนาะ